ถามแรงตอบแรง ไปติดตามตัวอย่างแรงงานนอกระบบของจริงกันนะครับ สถานการณ์ไวรัสโควิด-19 ระบาด หลายประเทศชัตดาวน์ปิดประเทศ ไม่มีการเดินทางเข้าออก หลายสายการบินยกเลิกเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศ ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนครับ ที่สนามบินดอนเมืองที่เห็นอยู่นี่นะครับ รถแท็กซี่แรงงานนอกระบบจอดเต็มไปหมดครับ
ไม่ใช่ว่ารถแท็กซี่มาจอดคั่งอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะว่าผู้โดยสารเดินทางเข้าประเทศ เยอะนะครับ ตรงกันข้ามครับ มาจอดดักรอครับ เพราะว่าปกติแล้วจะ Flow ไปเรื่อยๆนะครับ Flow ไปเรื่อยๆครับ แต่นี้จอดนิ่งครับ มารอรับผู้โดยสาร เพราะไม่มีผู้โดยสารขาเข้าเลยครับ
เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็ม ช่วงค่ำกระผมกลับมาดูแรงงานนอกระบบที่สนามบินดอนเมืองอีกครั้งครับ ปกติแล้วจะมีแท็กซี่จอดรอผู้โดยสารอยู่หน้าสนามบินดอนเมือง มีผู้โดยสารลงเครื่องปุ๊บก็ขึ้นรถปั๊บ รถก็จะขยับตลอดเวลาค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน แต่มาวันนี้นะครับ ตั้งแต่เชื้อไวรัสที่ชื่อว่าโควิด-19 เข้ามา รถแท็กซี่จอดนิ่งแน่แช่แป้ง ยาวเหยียดเป็นขบวนรถไฟกว่า 30 คันครับ ขึ้นป้ายแดงๆว่างๆ ก็ยังคงว่างทั้งคืน ไม่มีผู้โดยสารมาสักคน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหายหมดครับ ขับวนไปไม่มีผู้โดยสาร เสียค่าน้ำมัน เสียตังค่าเช่ารถก็ไม่ได้ จอดไว้ไม่มีผู้โดยสารอย่างน้อยก็ไม่เสียตังครับ วอนคุณตำรวจไทยน้ำใจงาม อย่ามาไล่อย่ามาจับกันเลยนะครับ ช่วงนี้ขอติดเอาไว้ก่อนนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปานะกับป๋าแหง็มนะครับ เจ้านาย ปูนปูน
ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านาย ปูนปูน